ราะเขารู้ว่าภรรยาของเขาเป็นยักษ์ ยักษ์อยู่กับคนไม่ได้ จึงอยากจะหนี อยากจะหนี และอยากจะหนีไป
สินสมุทร สินสมุทรอยู่ไหนลูก ทำไมหลายคน สินสมุทรอยู่ไหนลูก อ้าวลูกหาย สงสัยกลัวแม่เดี๋ยวพาอภัยมณีนะเนี่ยพาอภัยมณีนะ อย่าเข้าใจผิดนะ พาอภัยมณีตามหาสินสมุทรสินสมุทรอยู่ไหนลูก แม่เจอแล้ว มาลุกขึ้นมาสินสมุทรมา มาปรบมือให้สินสมุทรหน่อยแล้ว มาเจอตัวลูกแล้ววันนี้เรา เอาอย่าร้องไห้ ณถ้ำแห่งนี้ วันนี้มีข้าและลูก อ้าว สินสมุทร หนูจะออกไปข้างนอกไหมลูก
อยากครับ
ทำไมอ่ะ
อยากมีแม่ครับ
อะไรนะ
มีแม่ครับ
อยากหนีแม่ทำไมอยากหนีแม่อ่ะลูก
แม่เป็นยักษ์ครับ
ทำไมหนูรู้อ่ะ
เพราะว่าผมเห็นแม่ครับ
หนูเห็นแม่ยังไงลูกเล่าให้เล่าให้พ่อฟังหน่อยเร็วอย่าตกใจพ่อ สินสมุทรกลัวพ่อมากกลัวแม่ อ่าทำไม โอ้ตายแล้วสงสารเด็ก ยังไงนะเล่าให้พ่อฟังสิ
วันนี้ผมเดินเข้าไปในห้องแม่ผมแม่กำลังหุงข้าวแต่ผมก็เห็นแม่แปลงร่างมาเป็นยักษ์ใหญ่ ก็เลยวิ่งหนีออกมา
โอ้จริงเหรอ ตายแล้ววันนี้ พ่อจะพาหนู ออกจากถ้ำ หนูอุดอู้ไหมลูกถ้ำแคบไหม
แคบครับ
แคบมากครับ เดี๋ยวพ่อจะพามุดออกจากถ้ำในวันนี้นะ แต่ พ่อเปิดประตูไม่ออก หนูช่วยดันได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะดันดันดันประตูถ้ำ เอาก็ทำท่าดันสิลูก เออ เอาออกได้แล้วลูก โอ้ ดูดิทะเล โอ้พ่อก็ไม่เคยได้ออกมาเลยนะลูก อ่ะ ตัวอะไรอ่ะ อ้าว ทะเลเรามีแมงงอกแงกด้วยเหรอลูก ไปเราไปถามกันดูว่า เขาคือใคร มีเพลงไหมฮะ มีเพลงให้นางเงือกสักเพลง ขอเพลงได้ไหมฮะ เจ้าคือใคร
ฉันเงือกทอง
เงือกเหรอ
เงือกทอง สวยที่สุดในปัตตภี เพราะมีฉันอยู่คนเดียวในนี้
และจะ
สวยไหมคะ
นางเงือกนะ เรียนเชิญนางเงือกด้านหน้าเลยค่ะ เจ้ามาได้ไง
อะไรนะลูก อะไรนะลูก
นางเงือก เจ้ามาได้ไงนางเงือก เจ้ามาได้ยังไง
น้องก็ว่ายน้ำมา น้องตีกันเชียง ว่ายน้ำมา อุ้ย
โอเคนางเงือกว่ายน้ำมาแล้วข้าว่ายน้ำ
น้องตีกันเชียงมา
อ่าแม่นางเงือก ข้ามีเรื่องจะรบกวนเจ้า
เจ้ามีอะไรเลย
ตอนนี้คาดว่ายักษ์จะกินเด็กๆทุกคนแล้วแหละ
ว้าว ตายแล้ว ตายแล้ว ข้ากลัวยักษ์
ข้าก็กลัวเหมือนกัน
มันอยู่ตรงไหนล่ะ
นางยักษ์เมียข้า
อาตายค่ะ
ลูกข้าบอกว่าเห็นแม่ตัวเองกินเนื้อสดๆ
ว้าว
ตายแล้ว
น้องนี่กลัว น้องนี่กลัวมากเลย
ท่านพี่ก็กลัวเหมือนกันกับท่านน้อง
ตกลงใครเป็น ใครเป็น
ข้าอยากให้เจ้าช่วยข้าได้ไหม
ได้ จะให้น้องช่วยอะไร
ช่วยพาข้าหนีออกจากถ้ำหน่อย
โอเค ได้เลย เดี๋ยวท่านพี่ตามข้ามา จะเกาะ
เนี่ย วันไหนเอาเป็นว่าพรุ่งนี้เจ้ามาหาข้าที่ถ้ำ
ไปไหน เพราะฉันใจร้อนได้เลย
พรุ่งนี้เจ้ามาหาข้าที่ถ้ำ
ท่านพี่ต้องหลอกล่อ
ได้เดี๋ยวข้าจะหลอกล่อ
ให้เขาไม่อยู่นะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเขาเผลอแล้วอ่ะน้องจะมารับท่านพี่ไป
ได้
เข้าใจไหมคะ
เราไปเจอกันที่ บี ที เอส อุดมสุขนะ โอเคไหมแม่นางเงือก
ต้องให้เงือกไปขึ้นยังไง ให้น้องไปขึ้นยังไงก่อนน่ะ
ให้เจ้าว่ายตามคลองแสนแสบไป
ป๊า
แล้วเราไปเจอกันที่โน่นเราจะไปเกาะแก้วพิซะ
ได้
เกาะแก้วพิซะ โอเคแม่นางเงือกเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกัน
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนข้ากลัว
ไปแล้วนะ
ข้ากลัวคลองแสนแสบ กลัวสาหร่าย
เจ้าไม่ต้องกลัว
กลัวสาหร่ายติด
พรุ่งนี้เจอกันนะ
bye bye
บ๊ายบาย
bye bye
แปดโมงเช้า
bye bye กี่โมงนะ
แปดโมงเช้า
ไม่อยากจากกันไปเลย
เอาไหมนะ เอาผู้ชาย
และแล้วนะคะ นางเงือกก็ได้ กลับไปนะคะเพื่อเตรียมตัว จากนั้นมาชมครอบครัวของพระอภัยนะคะ มีนางผีเสื้อสมุทรแล้วก็พระอภัยและสินสมุทรนะคะกำลัง
เสด็จพี่ อยู่ไหมคะเสด็จพี่อยู่ไหนเนาะพี่สมุทรลูกอยู่ไหนอ่ะมากินข้าวแล้ว
อยู่นี่เจ้าค่ะ ไปไปหาแม่เจ้าไป
เห็นเห็น เห็นอ่ะ
เออไปหาแม่เจ้า
สินสมุทรไหมลูกอยู่ไหนนะไหนล่ะ
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อุ้ยทำไมลูกฉันตัวเล็กจังเลยไม่ใช่นะคนไหนนะลูกอยู่ไหนอ่ะไหนลูกอยู่ไหนลูก อยู่ไหนคะ คนนี้เหรอ คนนี้เหรอ โอ้โห ไปเที่ยวเล่นที่ไหนมาเนี่ยเสด็จพี่ รู้สึกว่าการเวลาเปลี่ยนไปเสด็จพี่ก็เปลี่ยนตามกาลเวลา
ข้าไม่เคยเปลี่ยนไปข้ายังรักเจ้า
พบกันครั้งแรก
ไม่ไม่ไม่ข้ายังรักเจ้า
เหมือนณเดชน์เหมือนณเดชน์มากเลยนะเสด็จพี่หล่อมาเลยนะเสด็จพี่
ข้าไม่เคยเปลี่ยนข้าไม่เคยแต่งหน้า
การเป็น
ข้าไม่เคยเสริมหน้าอก
โอเคเสด็จพี่ไม่เป็นไรถึงเสด็จพี่จะเปลี่ยนไปแค่ไหนน้องก็ยังรักเสด็จพี่เหมือนเดิม
ข้าก็ขอบใจเจ้ายิ่งนัก
อ่ะไหนละลูกมากินข้าวมากินข้าว
เจ้าได้อะไรมากิน
อุ้ยเยอะแยะพี่เสด็จพี่ลาบเนื้อก็มีนะลาบเนื้อนะสีแดงซกเล็กซกเล็กเสด็จพี่
ซีนไม่ไหม
เอามาเลย อ่า
ปูเสืออ่ะหนูช่วยคุณ
อ่อมอ่อมก็มี
ช่วยพ่อปูลูก
อ่ะปูปูช่วยกันช่วยกันลูกอ่ะ เห็นไหมที่ถ้ำของเราเนี้ยสะดวกสบายมากเลยเสด็จพี่อ่ะ
และแล้วนะคะ ผีเสื้อสมุทรกับครอบครัวนะคะ ก็ร่วมรับประทานอาหารกันนะคะ ทานกันไปคุยกันไป จากนั้นนะคะสามคนก็ได้เผลอหลับไป
นอนแล้วเหรอ
ง่วงง่วง ง่วงแล้วง่วงแล้ว
นอนแล้ว
นอนแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้คุยเลยนอนแล้ว
ยังไม่ได้คุยเลย
อ่ะ
เสด็จพี่เราก็กินข้าวอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะน้องว่าเดี๋ยวจะพา ลูกไปเข้านอนเนาะเราก็จะได้มีกิจกรรมเนี่ย
ได้ฮะกิจกรรม
อ่ะไป
มีกิจกรรม
อ่ะ ลูกเข้านอนเสร็จ
นักเรียนนั่งลงนะคะ เพื่อนไม่เห็นค่ะ
อ่ะนั่งลง
นั่งลงนะคะลูก
เด็กๆมองไม่เห็น
นั่งลงนะคะ อยากชมต้องนั่งลงค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนอนปกติเราจะนอนแต่ทุกคนจะมองไม่เห็น เราขึ้นบนเวทีไหม อ่ะนอนอ่ะนอนแล้วด้วยกันเนาะ อ่ะหลับหลับหลับนะหลับทุกคนหลับนะ
ทำไมผีเสื้อสมุทรดูไม่รักพระอภัยเลยนะคะ อยู่ใกล้ๆชิดกันหน่อยก็ดีนะคะ
โอ้ดูหน้าพาไทยก็ไม่ไหว
การเวลาเปลี่ยนไป
พาไทยไม่มีแตกสาว
ลูกหลับน่าสงสารจังเลยคอหักเลยลูก
เย้
เสด็จพี่
เจ้าเป็นอะไร
น้องฝันร้าย
ฝันมาอย่างไร
คอขาดแล้วมีคนควักลูกตาไปทำยังไงดี
โอ้ตายแล้ วตายแล้ว
จะทำ เสด็จพี่หม่อมฉันกลัวมากเลยเพคะทำยังไงดีเพคะเสด็จพี่
โอ้ยมันเป็นลางไม่ดีเลยนะ
เอาเหรอทำยังไงดีคะ
เจ้าต้องไปจำศีล
อุ้ยจำศีลเลยเหรอคะเสด็จพี่กี่วัน
ไปเจ็ดวันเจ็ดคืน
วันเดียวไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ที่
คิดถึงเสด็จพี่
ไม่ได้เจ้าต้องไปนั่งบำเพ็ญศีลจำศีลภาวนา อยู่ที่บ้านกกอกแถวบ้านลุงพล
อ้าวน้องจะไปยังไงคะเสด็จพี่น้องจะไปยังไงดีอ่ะทำไมให้น้องไปอันตรายมากเลยนะเสด็จพี่นะ
เจ้าเจ้า เจ้าต้องไปนั่งจำศีลอยู่แถวบ้านกกอกแต่ห้ามหายไปกับน้องชมพู่นะ
อ้าวให้นั่งตรงตีนตีนภูเขาใช่ไหมเสด็จพี่
ใช่เจ็ดวันเจ็ดคืน
นะคะ
ตอนนี้ ไม่ไปเสียเวลาแล้วเจ้านั่งรถไฟไปเลยไปลงที่หนองคาย
อ่า โอเคได้ค่ะเสด็จพี่
เดี๋ยวข้าจะดูแลลูกให้
เสด็จพี่ ดูแลลูกหม่อมฉันให้ดีๆนะเพคะดูสิผอมแห้งแรงน้อยหมดแล้วนะเพคะ ดูอยู่กับพ่ออย่าดื้อนะลูกนะเดี๋ยวแม่จะกลับมาเดี๋ยวแม่ไปถือศีลเจ็ดวันเดี๋ยวแม่กลับมานะอย่าพาพ่อไปทะเลทลายที่ไหนนะคะเข้าใจไหม เข้าใจไหมลูก เสด็จพี่หม่อมหม่อมฉันก็จะขอตัวลาขึ้นรถให้ขึ้นรถอะไรดี
รถไฟดีกว่า
ไม่ไม่ขึ้นเรือใช่ไหมคะ
เอาไม่ขึ้นเรือฮะมันไม่ถึงบ้านกกอก
ก็เพราะเพราะว่ามันอยู่ใกล้คลองแสนแสบบ้านเรา
โอเคไปโชคดีแม่นาง ข้ารักเจ้านะ โอ้ เอาไป ไปแล้ว แม่จะไปแล้ว
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวให้จำแบบนี้
นางเงือกจะมารับแล้ว วันต่อมา เช้าวันต่อมา เราได้นัดนางเงือกไว้แล้วเดี๋ยวสักพักนางเงือกก็มา นางเงือก แม่นางเงือก แม่สุพรรณมัจฉา แม่สุพรรณมัจฉาไม่มีเพลงเต้นออกมาไม่ได้ เห็นนางเงือกไหม อยู่ไหนอะนางเงือกอยู่ไหน อ่ะนั่งลงก่อน เจ้าพร้อมหรือยัง พร้อมจะเดินทางแล้วใช่ไหม โอเคนางเงือกออกมาแล้ว โอเค
มาแล้ว
เจ้ามาเรื่อยๆไม่นางเงือก
น้องมาแล้ว ตอนนี้
นี้นางยักษ์ได้ไปถือศีลแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วเราไปกันเลยไหมเดี๋ยวไม่ทันเวลาเพราะว่าถ้าจะพาพี่ไปที่เกาะแก้วพิสดารไม่ต้องกลัวใครเพราะเกาะแก้วพิสดารเนี่ยไม่มีใครสามารถเข้ามาได้เลย
เกาะแก้วพิสดารมีใครอยู่บ้างหรือ
มีท่านฤาษีอยู่พระอาจารย์เนี่ยจะช่วยปกป้องคุ้มครองเรา
แล้วข้าจะปลอดภัย
ว่าเขาจะตามเรามาไม่ได้
และเจ้าจะปลอดภัยจากข้าไหม
ไม่ตอดแน่เลย ค่ะน้องว่าน้อง น้องก็น้องก็ได้อยู่แหละน้องก็ได้อยู่แหละ ก็ได้อยู่แหละ
โอเค เดี๋ยวเรารีบไปเดี๋ยวแม่นางเงือกพาข้าไป
จะจับตรงไหนกันดีเอ่ย
เดี๋ยวนางยักษ์จะตามมา เดี๋ยว
เวลาเราจะไปเนี่ยจะจับตรงไหน จะจับตรงนี้หรือจับตรงนี้หรือจับตรงนี้
จับคีบแล้วกัน แม่นางเงือกเราไปฝั่งนี้ดีกว่าแล้วก็วนวนซ้ายวนขวาสามรอบ
เอาตายขึ้นเมนเลยนะน่ะ ไปตรงไหนไปตรงไหนจับไว้จับไว้จับไว้แล้วนะ
อ้าวไป
ไป
ว่ายน้ำไปเลย เอาวนวนวนเลยจ้ะวน
เพลง
โอ้โหเด็กนักเรียนนี่ชอบสนุก
จากนั้นนะคะ มาพบกับผีเสื้อสมุทรซึ่งกำลังจำศีลอยู่ ผีเสื้อสมุทรกำลังจำศีลอยู่นะคะ ตามที่พระอภัยได้บอกไว้ว่าเคราะห์ร้ายจะต้องจำศีลเจ็ดวัน
โอ้ย ฉันก็จำศีลมาได้หนึ่งวันแล้วทำยังไงดีนะฉันหิวมากเลยอ่ะ ฉันจะทำยังไงดีช่วยฉันคิดหน่อยสิฉันจะทำยังไงฉันหิวมากทำยังไงดี ฉันต้องไปกินผลไม้ดีไหม หรือฉันจะต้องกินเนื้อ กินผลไม้หรือกินเนื้อดี โอ้ย ฉันต้องหุ่นดีแน่เลยฉันถ้ากินผลไม้ ไม่ได้แล้วสิหิวมากเลย ฉันจะทำไง อ่า งั้น ฉันจะแปลงร่างแล้วนะ นับพร้อมกันนะลูก หนึ่ง สอง สาม สามก็พอลูกสามก็พอ อ่าจะแปลงร่างโอ้ฉันหิวมากเลยฉันหิวมากเลยโอ้ยฉันจะจะกินอะไรดีนะถ้าผลไม้คงไม่ไหวแน่เลย
โอ๊ะ สำลักควัน แปลงร่างแล้ว เด็กคนไหนดื้อ เขาจะจับกินเลย อ้าว อุ้ย ตรงนั้นก็น่ากิน โอ้ยยกมือสูงๆก็น่ากิน ตรงนี้ก็น่ากิน โอ้ ยหิวจังเลย โอ้ย อดอยากมานาน กินแต่ผลไม้ โอ้ โอ้ย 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 หิว โอ้มีความกลัว น่ากินเชียวโหทันโอ้ยน่ากินจังเลย ฉันออกหากินก่อน เธอ ฉันขอกินได้ไหม ได้ไหมคะ ได้โอ้พูดไม่ได้โอเคโอเคให้กิน อ๋อ อ๋อ อืม โอ้ยอร่อยจังเลยอ่ะ อู้เนื้อหวานหวาน อิ่มแล้ว เอ๊ะ ได้ข่าวเดี๋ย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 วจะถามผีพายก่อนฉันเป็นห่วงพระสวามีฉันมากพระสวามีฉัน ได้อยู่บ้านส่วนฉันเนี่ยมาถือศีล จะเป็นยังไงเนาะพระสวามีแต่ฉันมีวิชา ฉันสามารถเรียกผีพายเรียกสิ่งที่มองไม่เห็นได้ผีพายอยู่ไหน ฮะอะไรนะ ฮะ อ๋อ ตอนนี้ สามีฉันได้หนีไปแล้วใช่ไหม ใช่ไหมคะ โอ้ใช่ ยอมไม่ได้แล้วใครนะเป็นคนพาหนีไป นางเงือกใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะไปตามจับจับเอาสามีฉันมา อยู่ไหนล่ะสามีฉัน อยู่ไหนล่ะสามีฉัน นางเงือก เจ้าเอาสามีข้าไปใช่ไหม
ใช่แหละ
ประหลาดประหลาดอย่างนี้เจ้ายังเอาของข้าไปอีกเหรอ
ข้าชอบของแปลก ข้าชอบของแปลกข้าจะพาเขาหนีเจ้าอย่าเข้ามา เจ้าอย่าเข้ามา
นี่นางเงือกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราอะ battle กันก่อน
ได้เลย
ใครชนะเอาพี่อภัยไป
ไม่เอาได้ไหมอ่ะ ชนะแล้วไม่เอาได้ไหมอ่ะ
เอาไปเถอะแบ่งกัน
อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้
อ่ะ music ค่ะ
เพลงเพลงมา music มา
เดี๋ยวเราจะ battle กันเด็กๆนั่งลงค่ะ เด็กๆนั่งลงค่ะ music มาค่ะ
เด็กๆนั่งลงไม่ต้องเต้นลูกนั่งลง นั่งลงนั่งลงดีๆไม่เต้นนะครับ เดี๋ยวจะปล่อยให้เต้นอยู่ ดูนางเงือกกับ นางผีเสื้อสมุทร battle กัน อาจารย์นักดนตรีฮะเอาเพลงยาวๆเลยค่ะ เขากำลังสิกินตับกันนะคะตอนนี้ แว่ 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 เฮ้ ไอ้ไม่ต้องเต้นนักเรียนไม่ต้องร้อง อ่ะดูนะฮะดูสะโพกนางเงือก ตอนนี้นะ เต้นกันเพื่อที่จะแย่งพระอภัย เจ้าไม่ต้องแย่งข้า แม่นางทั้งสองเจ้าไม่ต้องแย่งข้า
และแล้วก็ถึงเกาะแก้วพิสดาร พระเจ้าค่ะ นั่นผู้ใด เจ้าใช่ไหมที่ช่วยพาพระอภัยพี่ของข้าไอ้แฟนของข้าหนี
ออกไปเดี๋ยวนี้
ถ้าไม่ไป
ไอ้ อ้วน ไอ้ยักษ์ อะไรนะ ยักษ์ที่นี่อะไรไม่รู้ข้าเคยเห็นข้าจำไม่ได้ออกไปมาเดี๋ยวนี้ข้ารู้ว่าแกเป็นคนไม่ดี
ถ้าไม่ไปข้าจะมาตามหาพี่อภัยค่ะ พระเจ้าค่ะพระเจ้าตายข้าเข้าไปเปิดเวทมนต์ของท่านออกให้ข้าเข้าไป ข้าจะเข้าไป
ไม่ได้
พี่อภัยมาช่วยน้องด้วยพี่อภัยค่ะ
ข้าไม่ช่วยเจ้าหรอก
พี่อภัย
เจ้าอย่ามาใกล้ข้านะ
พี่อภัย
พื้นที่นี้เจ้าเข้ามาไม่ได้
พี่อภัย ช่วยน้องด้วยโอ้ยร้อนจังเลย
และแล้วพระอภัยมณีก็เป่าปี
พี่อภัย พี่อภัย ช่วยด้วย พี่อภัยค่ะอย่าเป่า โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยน้องทนไม่ไหวแล้วพี่อภัย โอ๊ย โอ๊ย อ้าว
ตายซะชัด ยักษ์กับคนอยู่กันไม่ได้ เจ้าไปอยู่ที่ภพภูมิของเจ้า ไปดีซะเถิด ไปเรา ปล่อยให้นางอยู่ตรงนี้แหละ พระเจ้าตา เราจะปล่อยศพเก็บไว้อย่างนี้แล้ว เรียกปอเต็กตึงไหมอ่ะ
พอติ๊กถึงมาก็ดีนะ ข้ามันตัวใหญ่แล้วมันจะเหม็นทำข้าโอ้ท่าทางจะเหม็นน่าดูเลยนะเนี่ย
และแล้วนางผีเสื้อสมุทรก็สิ้นใจ
ตายแป๊บเดียวอืดแล้วฉัน
ตายแป๊บเดียวได้อืดเลย
อืดเลย เอาไปช่วยฉันไปเลยเหรอแต่ละคน เอาลูกมาช่วยแม่หน่อยเร็วลูกโอ้โหนี่มาช่วยจะให้ยี่สิบบาทเลยนะลูกนะ
และแล้วละคร พระอภัยมณี หนีนางผีเสื้อสมุทรก็ได้จบเรียบร้อย เห ลือแค่อนุสรณ์สถานไว้ ให้ทุกคนได้จดจำอยู่ที่เกาะสมิลา
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหา แต่ไม่มีความรักให้เธอคอยกลับมา นานก็จะคอย โอ้ย ปรบมือให้นางเงือกหน่อยครับ